ทักแชทไม่ได้ บ้านเขียวมานะครับ ทักมาในแชทนี่เลย ไม่ต้องไปทักบ้านเขียว ถ้าทักบ้านเขียวจะขอดูรวยคุยนะคะ คุณขา คุณอะไร คุณดิวไม่ซี คุณดิวไม่ซีจะให้ดูรวยคุยไหมคะ ถ้าให้ดูเดี๋ยวทักแชทไปเนาะ ฝากเคาะจอเคาะใจหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ดีกว่า เมื่อกี้ลืมดูมะม่วง อ๋อ โอเค รอดอยู่ หมดนะนั่น ตุลา หมดนะนั่นน่ะ ตุลา มากินอาหารนี่แหม ทำไมพวกนางชอบกินรำขนาดนั้น ทั้งๆ ที่รำไม่ได้มีสารอาหารเหมือนกับอาหารปลาเลย ขอบคุณสำหรับการกดหัวใจนะคะ ฝากเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะ ขอบคุณน้องตูนนะ สิ่งที่จะวัดได้เลยคือปีหน้าว่าหน้าดินเราจะเหลือแค่ไหน จะรอดหรือไม่รอด ปีหน้าถึงจะรู้บอกเลย ตอนนี้คือมันจะหยุดที่เท่าไหนก่อน ถ้าไม่หยุดคือความซวยคือไปถึงเสา เราจะทำยังไงไม่ให้มันล้ม เพราะว่าล้อมรั้วหมด 70,000 กว่าทุกคน 73,000 74,000 ได้นะ ที่ล้อมรั้วทั้งหมดเนี่ย คือถ้าเสาล้มก็พังเลย ไม่ได้วางแผนไว้แหละ ไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดนั้นด้วย แต่จริงๆ การขุดสระ มันก็ต้องทำวักไว้เพื่อให้กันหน้าดินใช่ไหม อันนี้เราไม่รู้ เขาไม่ได้บอกไง สุดท้ายก็ได้ทำใจ ทำใจ ทำใจอย่างเดียว ซื้อมะเดื่อฝรั่งมาสองสายพันธุ์ รอดหมดก็โอเค <coughs> โอ้ย เหยียบพริกพ่อ คอดักกับแมนดาริน ใช่แอน My God, so beautiful. Beautiful so much. So what I should doing? ทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวเมาท์กันใหม่นะทุกคน See you นะทุกคน ให้ดูห่านก่อน สวยงามนิดนึง แล้วก็จะไปแล้ว บ๊ายบาย